สวัสดีครับผมพบกับช่างแหวงครับผม มาต่อน้ำให้ลูกค้านะครับผม ต่อน้ำเข้าเครื่องทำอุ่นนะครับผมยี่ห้อ Electrolux นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น จะเป็นเข้าหนึ่งแยกออกสองนะครับผมระหว่างน้ำ เย็นกับน้ำร้อนนะครับผม ก็มี สามทางก็งอ เกลียวในนะครับผมก็ต่อเกลียวนอก แล้วก็ต่อเกลียวในด้วยนะครับ เทปพันสายเทปพันเกลียวนะครับ มีกาว ติดท่อนะครับผม ก็ลงมือต่อเลยนะครับตัวนี้สามทางนะครับผม ทากาวใส่ตัวนี้อุดลงไปเลยนะครับ เอาให้แน่นนะครับ โอเค ครับตัวนี้บอลวาล์วกับ ตูน้ำนะครับผม จะใส่ลักษณะนี้ก็ได้นะครับผม หรือจะเอาลักษณะนี้ก็ได้ แล้วตามใจชอบครับผม หมุนเกลียวเข้าเลยนะครับผมครับผมหมุนเกลียวเข้าไปเลย ทีนี้จะเป็นลูกยางกรองฝุ่นนะครับผม จะมีตะแกรงด้วยหลักไม้ สิ่งสกปรกขึ้นไปเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผม ลักษณะนี้นะครับ หมุนเกลียวเข้าไปเลย เอาให้แน่นนะครับกันน้ำซึมน้ำรั่ว โอเคนะครับผม ครับผมจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี้จะเป็นน้ำเย็นนะครับผม ขึ้นมาเข้าเครื่องออกอุ่นนะครับ เป็นน้ำอุ่น ทดสอบเลยนะครับ ต่อเจอเลยนะครับ ปิดกดลงนะครับผม ไฟเข้าปรับอุณหภูมิเลยนะครับ ครับผม รอเครื่อง กำลังอุ่นนะครับ ครับผมโอเคนะครับ อุ่นแล้วนะครับ ผมจะปรับไว้ระดับนี้นะครับผมให้ร้อนเร็วนะครับผม ครับผมมาความร้อน โอเคนะครับผม ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ของ Electrolux นะครับผมก็สิ้นแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างแหวงด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ